ครับผมรับแล้วนะครับผมหม้อน้ำนะครับผม ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมยังไม่ได้ตรวจสอบ ก่อนอื่นก็ดูภายนอกนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับผม นี่ครับยังไม่ได้แกะถ่ายให้ชัดๆนะครับผมเดี๋ยวให้ร้านเขาดูนะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับผม เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับผมเผื่อข้าวของข้างในมันไม่ตรงปกหรือเสียหายนะครับเราจะได้ แจ้งทางร้านนะครับ ก็จะมีรอยนี่ครับ รอยบุบกระแทกนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากการขนส่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น เทปกาวก็ติดอยู่นะครับยังไม่ได้แกะนะครับก็จะมีรอยนี่ครับ จะมีรอยฉีกดูนะครับผม นี่ครับ จะมีรอยฉีกดูสงสัยจะเป็นทางขนส่งนะครับผมที่เขาแกะดูของผิดกฎหมายนะครับผมนี่มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้นะครับที่มีรอยเขาสงสัยเขาฉีกดูนะครับผมแต่ทางเรารับรองไม่ได้แกะนะครับนี่มีรอยนะครับมีรอยกระแทกอยู่นะครับผม แล้วก็รอยแกะดูสงสัยขนส่งเขาแกะดูของผิดกฎหมายนะครับผม รอยนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับผม มีอะไรเสียหายไหมถ้าเสียหายก็จะได้แจ้งทางศูนย์นะครับ ทางบริษัทนะครับผม อะไรนะครับ ก็ แล้วนี่บินนะครับผม บินสินค้านะครับที่ได้นะครับ จากบริษัทเลยนะครับผมโอเคครับ โอ้โห แพ็คมาดีมากเลยนะครับผมกันกระแทกนะครับผม ไม่อยากแกะมากนะครับยังไม่แกะของนะครับ อ่า ดูข้างล่างเลย นี่การกระแทกมานะครับผม ของที่ได้มานะครับผม อ่ามีหม้อไอมีท่อประปานะครับ พี วี ซี นะครับกันมาด้วยนะครับ สวยงามมากครับผมฟินสวยๆครับฟินไม่มีรอยนะครับผม บริษัทแพ็คมาดีมากนะครับผม มี พี วี ซี กันฟินด้วยนะครับผม กันรอยยุบ ของกล่องด้วยนะครับทำมาดีมากนะครับผม อืมรอยเชื่อมก็สวยนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ ไม่มีรอยบุบนะครับฟินไม่มีรอยบุบนะครับผม อ๋อรอยเชื่อมก็สวยนะผลงานดีครับผม แต่ยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ ผมก็สั่งให้โรงงานเขาเทสแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า มันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ก็ย้ำไปแล้วนะครับทางข้อความนะครับผมนี่ผมผมสั่งใน Lazada นะครับผม ก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับว่าให้เขา test test แล้วก็ทดสอบให้ให้ด้วยนะครับก็จะมีรอย แผลเชื่อมก็ ก็จะมีรอยเชื่อมอยู่บ้างนะครับแต่ไม่เป็นไร ราคานี้นะครับผมสินค้าเขาก็มีประกันนะครับ มียี่ห้อนะครับผม SMT นะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับ SMT นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ รั่วไม่รั่วยังไงก็ เดี๋ยวรู้กันนะครับผม ทางบริษัทเขาก็จะ ทดลองมาแล้วแหละ ภายนอกก็ถือว่าโอเคครับผมภายนอกนะ แต่รั่วไม่รั่วเราก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับผม